สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที วันที่ ยี่สิบ กันยายน เจ้าหน้าที่กู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง จุดหนองใหญ่ ได้ทำการเข้าช่วยเหลือสุนัขเพศเมีย กำลังจะคลอดลูก แต่คลอดไม่ได้ ที่บริเวณหน้าห้องเช่า หมู่สอง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้าน เมื่อไปถึงพบความผิดปกติ สุนัขตัวดังกล่าวคลอดลูกออกมาได้เพียงสองตัว แล้วก็คลอดลูกไม่ได้อีก ซึ่งแม่สุนัขมีอาการทุรนทุราย เหมือนกำลังเจ็บปวด เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงตัดสินใจนำสุนัขส่งให้สัตวแพทย์ ที่โรงพยาบาลสัตว์ฟีลกู๊ดในอำเภอบ้านบึง ให้ทำการตรวจรักษา และทำการรวบรวมเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อสมทบเป็นค่ารักษา ด้านนายกรณัฐศรีสมัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงจุดหนองใหญ่ ได้เล่าว่า หลังได้รับแจ้งจากในพื้นที่ ให้ไปช่วยแม่สุนัขจรจัดตัวดังกล่าว ก็รีบออกไปดู เมื่อพบความผิดปกติก็ได้ประสานไปยังนายอลงกรณ์พยัคฆ์บูรพา กู้ภัยในเขตอำเภอบ้านบึง เพื่อให้ติดต่อโรงพยาบาลสัตว์ในตัวอำเภอบ้านบึง และได้นำแม่สุนัขไปยังโรงพยาบาล รักษาสัตว์ เพื่อให้สัตวแพทย์ทำการช่วยเหลือ นำลูกสุนัขออก ซึ่งจากการตรวจพบในท้องยังมีลูกสุนัขอยู่อีกในท้องประมาณ ห้า ตัว ซึ่งไม่สามารถคลอดออกมาได้ เนื่องจากมีลูกสุนัขตายแล้วขวางที่บริเวณช่องคลอด สัตวแพทย์จึงจำเป็นต้องผ่าออก เพื่อรักษาชีวิตแม่สุนัขและลูกสุนัขที่เหลือ และสามารถช่วยชีวิตได้ในที่สุด